เซบาสเตียนลบเกลี้ยงไม่เหลือแล้วรูปคู่ดิวอริสรา ชาวเน็ตจับตาเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ กลายเป็นประเด็นร้อนที่บรรดาขาเมาท์ต้องจับตามองไปซะแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักสายหวาน ระหว่างนางร้ายซุปตาร์ดิวอริสราทองบริสุทธิ์และไฮโซหนุ่มเซบาสเตียนลี เมื่อล่าสุดเพจเมาท์ดาราชื่อดังได้เผยข้อมูลกระตุ้นต่อมสงสัย หลังมีชาวเน็ตส่งข้อความเข้ามาถามไถ่ถึงกรณีที่บรรดารูปถ่ายโมเมนต์หวานๆบนอินสตาแกรมแอทเจเซเซของฝ่ายชายอยู่ดีๆก็หายไปจนเกลี้ยงไทม์ไลน์ไม่เหลือร่องรอยทิ้งไว้ให้ชื่นใจแม้แต่ภาพเดียว ซึ่งงานนี้ก็ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคนทั้งสองหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่การซ่อนรูปเอาไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่งกันแน่ ขณะที่บนอินสตาแกรมแอดดิวอริสราของดิวอริสราณเวลานี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวหรือออกมาชี้แจงใดๆ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว แต่ถึงอย่างนั้นแล้วแฟนๆของบรรดาชาวเน็ตที่ติดตามช่องทางโซเชียลของทั้งคู่ก็ยังส่งข้อความเป็นกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณภาพดิวอริสรา เจ็ดเซเซ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ